นี่ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบใส่หมวกเป็นชิงชัง ตกจนได้เลยกี้เงียบ ตัวเล็ก กลับไปเคยกินมั่งไหมเนี่ย นี่นะ ขนม เออเห็นเปล่าเห็นไหม ไปแล้วบาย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  อืมไม่ใช่ ทำไมมัววะ มัว มันเอากัดเร่ง ไม่กินจริงกี้มอง